สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Earthlink Incorporation Welcome to the Earthlink Incorporation. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EarthLynx Cast รายการของเราเป็นรายการที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ชมผู้ฟังที่ชื่นชอบการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้าน ห้องหอ มหรสพ โรงละคร ตลอดไปจนถึงสิ่งก่อสร้างทางดิจิทัล ทุกวันอังคารแบบนี้ครับ ผมโอ๊ค สกันรนชวรัตน์ผู้ดำเนินรายการมีความยินดีที่จะพาทุกท่าน ให้ได้พากันไปส่องสำรวจ ไขข้อข้องความคิด สะกิดต่อมความสงสัย เพื่อที่ในตอนท้ายเราจะได้เข้าใจในสิ่งต่างๆ ไปพร้อมๆกัน รายการของเราสามารถรับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่สวยงามไปกับพวกเราครับ ในคอลเลกชันแนวการแต่งบ้าน รายการของเราได้มี episode ออกมาแล้ว สาม ตอน ตั้งแต่ภาพรวมของแนวทางในการแต่งบ้านแบบต่างๆ แล้วก็มีทั้งพอดแคสต์ที่พูดถึงการแต่งบ้านแบบ modern รวมไปถึงตลอดถึงการแต่งบ้านแบบเอ่อ industrial มาเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะครับ ใน episode นี้เราขอนำเสนอการจัดบ้านในรูปแบบที่ สาม แบบที่เขาเรียกกันว่า Rustic Design ซึ่งบ้านแนวนี้จะเป็นอย่างไร EarthLynx Cast วันนี้ขอนำเสนอตอน Rustic Home Design บ้านง่ายๆ สไตล์ชนบท ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ในโลกของการออกแบบตกแต่งภายใน การแต่งบ้านสไตล์ชนบทถือเป็นเครื่องพิสูจน์เสน่ห์ที่อยู่เหนือกาลเวลา เป็นความเรียบง่าย สะท้อนความเป็นเนื้อแท้ และเป็นการเชื่อมโยงกับโลกธรรมชาติ พูดง่ายๆก็คือถ้าใครเป็นสาย natural สายธรรมชาติเนี่ย rustic design เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยรากฐานที่ได้มาจากการตามหาเสน่ห์ของชนบท และงานฝีมือที่ทรงคุณค่า สไตล์การออกแบบนี้เปลี่ยนพื้นที่อยู่อาศัยให้กลายเป็นท้องทุ่งแห่งความอบอุ่น และมีเสน่ห์อยู่เหนือกาลเวลา หัวใจของการตกแต่งบ้านแบบ rustic หรือชนบทก็คือการใช้วัสดุหลากหลายที่หาได้จากในธรรมชาติ การกระทำอย่างที่ได้กล่าวมาทำให้เกิดความรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปิดกว้าง มีการรับส่งกันระหว่างสิ่งของภายในบ้านและสิ่งของที่อยู่ภายนอกบ้าน จากความงามที่ได้จากความเป็นแก่นแท้ของธรรมชาติ อย่างการใช้คานไม้เปลือย ไปจนถึงความแข็งแกร่งที่ยั่งยืนของการใช้วัสดุอย่างเช่นหิน องค์ประกอบที่เชื่อมต่อกันกับสภาพแวดล้อมรอบตัวเหล่านี้ทำให้บ้านมี เขาเรียกว่าได้รับความรู้สึกเชื่อมต่อครับ แล้วก็หยั่งรากลึกลงไปเป็นสิ่งเดียวกันกับผืนแผ่นดินที่อยู่อาศัย การตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งที่ไม่เรียบเนียบหรูหรายังเพิ่มความสวยงามได้อย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับ อืม มันคือความติดดินนะเนาะ อีกทั้งยังเป็นการยกย่องความงามที่พบได้ในสิ่งที่เรียกว่า imperfection หรือความไม่สมบูรณ์ และการผ่านเปลี่ยนกาลเวลาที่ผ่านไป หรือว่าสิ่งที่มันเรียกว่าการผุกร่อนไปตามกาลเวลา โทนสีของการตกแต่งบ้านสไตล์นี้จะเป็นการใช้โทนสีที่เอ่อเขาเรียกว่าสะท้อนเฉดสีของความเป็นชนบท ด้วยการใช้โทนสีแบบ Earth Tone เป็นจุดเด่น มีสีน้ำตาลโทนอุ่น สีเขียวที่ดูผ่อนคลาย สีของอิฐแดงที่ไม่ฉูดฉาด และสีเทาที่อ่อนโยน สีเหล่านี้ร่วมกันสร้างฉากหลังที่กลมกลืน เสริมสร้างความรู้สึกสงบ เงียบสงบภายในพื้นที่ที่ได้อยู่อาศัย สีเหล่านี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นความรู้สึกของการได้ไปอยู่ในโลกแห่งธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังทำตัวเป็นผืนผ้าใบในการรอรับองค์ประกอบสำคัญอื่นๆ ที่จะตามมาให้ได้เปล่งประกายได้อีกด้วย การใช้สิ่งทอเข้ามาใช้เติมในบ้านสไตล์ rustic เสริมอารมณ์สบายก็มีบทบาทสำคัญ ทำให้บรรยากาศแบบชนบทดูอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นไปอีก การใช้ผ้าขนสัตว์ ผ้าลินิน ผ้าฝ้าย เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีผลต่อคุณสมบัติด้านการสัมผัส มอบความสบายขั้นสูงสุดนะครับ การเติมพื้นที่ด้วยรักส์หรือเอ่อพรมที่เป็นผืนน่ะผ้าคลุม หรือหมอนอิงที่มีลวดลาย ไม่ว่าจะเป็นลายไทย ลายสกอต ลายจีน ลายลูกไม้ หรือลายอะไรก็แล้วแต่ เพิ่มความน่าสนใจทางสายตาได้เป็นอย่างมาก และยังเป็นการเพิ่มสัมผัสโดยรวม เชิญชวนให้ผู้อาศัยได้ผ่อนคลาย และได้เป็นตัวของตัวเองในแบบสบายๆสุดๆได้อีกด้วยนะครับ จุดเด่นประการหนึ่งของการตกแต่งบ้านแบบ rustic หรือชนบทนี้ก็คือการผสมผสานของวัตถุโบราณที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของชุมชน การได้มาซึ่งสมบัติที่หาได้จากตลาด ตลาดนัด ตลาดของเก่า หรือตลาดชุมชน หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งของมรดกสืบทอดจากครอบครัว รวมถึงสิ่งที่นำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือพวกสองที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ refurbish นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มชั้นมิติของประวัติศาสตร์และลักษณะเฉพาะให้กับบ้านของเราด้วย องค์ประกอบที่ชวนให้นึกถึงอดีตเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการนำเอาป้ายเก่าๆที่มีเรื่องราวที่จะเล่าขาน หรือโคมไฟที่ดูเหมือนจะผุกร่อน ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างหลายปี ก็กลายเป็นจุดสนใจที่สร้างความตราตรึงในการออกแบบบ้านในสไตล์ rustic ให้ได้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับบ้านสไตล์ rustic นี้ การมีผลงานทำมือหรืองาน handcraft ก็ถือเป็นอีกแง่มุมหนึ่งในการเสริมให้มีความรู้สึกสบายที่เรียบง่าย ช่วยชูความรู้สึกให้สัมผัสไปในตัว งานเครื่องปั้นดินเผา งานจานชามกระเบื้อง งานทำตะกร้า สานมือที่มีความพิถีพิถัน ตลอดจนสิ่งผ้าทอ รวมไปถึงโครเชต์ทำมือ แสดงให้เห็นถึงคุณค่าในงานฝีมือ และให้สัมผัสที่มาจากมนุษย์ ผลงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะมีส่วนช่วยในเรื่องของเอ่อ ความสวยงามโดยรวมเท่านั้น แต่ยังช่วยตอกย้ำแนวคิดของบ้านที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ และการออกแบบอย่างใกล้ชิดพิถีพิถันอีกด้วยนะครับ ปรัชญาของ rustic ครอบคลุมมากกว่าองค์ประกอบส่วนบุคคล แต่ยังให้ความสำคัญกับการจัดการพื้นที่ด้วย การตกแต่งแบบ rustic มักให้ความสำคัญของการมีพื้นที่แบบเปิดโล่ง มีแสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาในพื้นที่ และการสร้าง flow ระหว่างพื้นที่โดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น การเปิดกว้างนี้ช่วยเพิ่มบรรยากาศที่อบอุ่น กระชับความสัมพันธ์เมื่อได้อยู่อาศัย และเป็นการใช้ชีวิตที่มีอยู่ภายในบ้าน ให้ได้มีความกลมเกลียวไปกับโลกธรรมชาติรอบตัวเราที่อยู่ไกลออกไปนะครับ การปล่อยให้ความเป็นธรรมชาติรอบๆได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการทำบ้านสไตล์ rustic นี้ เราอยากเสียเหลือเกินที่จะชวนเชิญธรรมชาติให้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเราครับ โดยการนำเอาบรรยากาศภายนอกให้ได้เข้ามาภายใน การมีองค์ประกอบต่างๆ เช่น กิ่งก้านที่จัดวางในแจกัน การมีเอาลูกไม้มาประดับ การมีต้นสนประดับบนโต๊ะ หรือการจัดดอกไม้ ก็จะสร้างความรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา อย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้ สัมผัสที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้ก็จะช่วยเติมเต็มการเล่าเรื่องแบบ rustic ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ โดยสรุปการแต่งบ้านแบบชนบทเป็นมากกว่าทางเลือกในการออกแบบ แต่มันเป็นการมองให้ลึกเพื่อให้ได้ไปอยู่ในท่ามกลางมรดกทางธรรมชาติและความเรียบง่ายที่ยืนยง ท่ามกลางบรรดาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในบ้านแบบ rustic ไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรวัสดุจากธรรมชาติอย่างพิถีพิถัน โทนสีที่ผ่อนคลาย สิ่งทอที่ปราณีต สินค้าวินเทจ งานฝีมือ พื้นที่เปิดโล่ง และการตกแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะมาร่วมกันสานต่อเรื่องราวที่ก้าวข้ามผ่านความวุ่นวาย การแข่งแย่งชิงดีกันทางโลก และยังเป็นการร่วมกันแท้ของเสน่ห์ที่อยู่เหนือกาลเวลาด้วย ในโลกที่มักเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว การตกแต่งบ้านให้เรียบง่าย มอบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ตั้งตระหง่าน เชิญชวนให้ผู้อยู่อาศัยได้สัมผัสความอบอุ่นจากผืนแผ่นดินมาสู่ความงดงามในปัจจุบัน สำหรับวันนี้ครับ รายการ EarthLynx Cast ผมโอ๊คสกันรนชวรัตน์ขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร สามารถส่งข้อความมาได้ตามช่องทางที่มีได้เลยนะครับ ก่อนจากกันฝากประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือพลังในการเคลื่อนไปของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และสำคัญที่สุดครับ ฝากบอกเล่าเรื่องราวต่อๆไปกับเพื่อนๆของทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ